สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็เอาสองสูตร มาใช้มาฝากให้เพื่อนๆ FC ในช่องได้ ลองไปใช้ดูนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรของพี่ที่อยู่ในจังหวัดกระบี่นะครับผม ก็เป็นสูตรแต่งเข่งนะครับผม ก็เอามาฝาก FC ในช่องให้ไปลองใช้กันดูนะครับผม ได้ผลมากน้อยประมาณไหนก็ สามารถนำมาบอก กันได้หรือว่าใครมีสูตรอะไรอีกมากกว่านี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะครับผม หรือว่ามีสูตรมีเทคนิคมีอะไรนะครับผม แต่วันนี้นะ ผมจะมาแนะนำสองสูตรนะครับของพี่ที่อยู่จังหวัดกระบี่ที่เขาแนะนำมานะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกให้ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะบอกผมก็ขอ เท้าความสักหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับการทำร่างกายการทำร่างกายการกินอาหารที่ดีอะไรก่อนสักนิดนะครับผมแล้วก็มาบอก สูตรที่ใช้ในการแข่งเลยนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างก็ลองมาฟังกันดูนะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับผมที่แกบอกมานะ นกจะต้องได้ตากแดดเช้าๆทุกเช้านะครับผม แดดอ่อนๆอะไรก็เอาออกมานะครับผมออกมานะ ออกมาตากแดดไว้ให้นกได้เล่นน้ำให้นกได้อะไรชิวๆนะครับผมเช้าๆนั้นก็คือตอนเช้าเลยนะครับผม ให้นกมันได้รับแสงวิตามินนะครับผม พูดง่ายๆคือนกก็ต้องตากแดดถึงนะไม่ตากแดดถึงก็มีปัญหาบนราวนะครับผม แล้วก็ สำหรับกรงบินนะครับผมแกบอกว่าให้บินสัก15 นาทีพอนะครับผม ไม่ต้องบินเยอะนะครับผมบินสัก ประมาณนี้แกก็ได้สรุปมาแล้วว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม คือไม่บินมากเกินนกไม่เหนื่อยเกินนกไม่โทรมเกินนะครับผม และไม่บินน้อยไปจนนกไม่ได้กำลังในการบินของ ที่จะได้จากกรงบินนะครับผมกรงบินก็มีส่วนนะครับผม บางคนเขาจับเวลาเลยนะครับผมว่าให้บินกี่รอบให้บินเท่าไหร่เท่าไหร่ใน บินจนเจอสัดส่วนที่ว่า นกร้องดีนะครับผมบางคนเขาก็จับนะ บางคนเขาก็ดูลักษณะของนกที่แบบว่าแข็งแรงเห็นไหมพอบินเยอะ หัวปีกกล้ามขากรงบินมันได้เยอะนะครับผมไม่ว่าปอดนี่คือได้เต็มๆนะครับปอด ที่เสริมมาด้วยก็คือหัวปีกข้อขาจะดีหมดนะครับผม เพราะว่ามันได้ออกกำลังกายนั่นเองนะครับพอนกเริ่มจะแข็งแรงทีนี้เราจะเริ่มทำไปแข่งได้นะครับผม แต่บอกก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะฝึก2สูตรนี้แล้วเอาไปแข่งนะ คือเราจะต้องทำร่างกายให้ดีก็คือให้นกมีใจก่อนนะครับผม มีใจก็คือสู้ทั้ง เพราะว่ามันร่างกายดีจิตใจดีนะครับผม อยู่ในกรงเล็กๆนานๆมันก็ไม่สู้นะมันเครียดนะครับผม ลองให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้วิชาเยอะอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรนะผมบอกคุณไม่รู้นะครับผม ผมก็ต้องออกตัวไปก่อนนะครับผมเผื่อเจอ คนที่วิชาเยอะแล้ว เขารู้กานะเราก็สอนคนใหม่ดีกว่านะครับผมสอนมือใหม่นะ ทำยังไงก็มาฟังกันต่อนะ มาฟังกันต่อครับผม สูตรนี้นะครับ มาบอกสูตรเลขก่อนเลยนะ สูตรเลขก็คือ เราจะใช้หนอนในการยั่วนะครับผม ทำไมต้องใช้หนอน เพราะว่า เราฝึกที่บ้านใช่ไหมเราฝึกทุกวันเราฝึก ยั่วหนอน ให้มันร้อง พอมันร้องแล้วเราให้กินนะครับผม นี่เป็นเราก็ทำเป็นท่าตอนเชียร์เลยนะครับผม พอเรายั่วให้กินยั่วให้กิน บ่อยๆใช่ไหมพอยั่วมันร้องเราให้กิน พอยั่วมันร้องแล้วเราให้กิน อันนี้ก็สำคัญในการหานกนะต้องหาตัวที่มันตากะสักหน่อยนะครับผม ตัวที่มันร้องเร็วอยู่แล้วนะแต่ถ้าตัวไหนมันร้องช้าเพื่อนๆไปเอามาทำให้เร็วมันก็ยากนะครับผมมันได้เร็วแค่ ไม่มากกว่านะ คือความหมายของผมคือให้เลือกนกที่ร้องเร็วมาแล้วนะครับผม เร็วมาแล้วเก่งมาแล้วตัดปัญหาซื้อในสนาม นี่ก็คือวิธีแรกนะครับเราจะทำท่ายั่วนกใช่ไหม แล้วเวลาเราไปเชียร์เราก็ทำท่ายั่วนกนะครับผม พอเราทำท่ายั่วนก มันจะเข้าใจว่าจะได้กินหนอนมันก็ร้องอยู่นั่นแหละมันร้องดีเลยนะ พอเราไปเชียร์เราก็ทำท่าให้หนอน นกมันจำนะครับผม นี่ก็คือสูตรแรกนะครับ เชียร์และทำท่าให้หนอน แล้วก็ให้พอมันร้องแล้วให้ แล้วก็เชียร์ทำท่ามันร้องเพราะว่าเชียร์ทำท่าให้หนอนนะพอมันร้องแล้วก็ให้เวลาเพื่อนๆไปสนามเก่งเพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม สูตรนี้ผมก็ได้ยินบ่อยมากนะครับผม เมื่อก่อนผมแข่งไก่เจ้ใช่ไหมครับผม ก็มีคนเก่เขาสอนเยอะนะซิกจากอาหารให้สัตว์นี่คือได้ผลที่สุดเลยนะครับผม นี่ก็คือสูตรแรกนะครับผมก็คือล่อหนอนแล้วก็ทำท่าล่อให้หนอน ที่ตอนเราไปเชียร์นกนะครับผมแล้วก็ต่อมาสูตรที่สองนะครับผม สูตรที่สองนี่นะครับผมเราไม่ใช่หนอนนะสูตรที่สองนี่เป็นตั๊กแตนนะครับผม พอตอนอยู่บ้านเราเข็นใช่ไหม เราหาตั๊กแตน แล้วให้มันกิน สูตรเดียวกับหนอนเลย แต่หนอนเราซื้อมาจากร้านเนี่ยจับยั่วให้กินแต่ตั๊กแตนไม่นะเราทำวิธีหานะครับผม สูตรตั๊กแตนก็เราทำว่าหานะตอนอยู่บ้านเราก็ทำว่าหา ทั้งที่เราหามาเตรียมไว้แล้วนะแล้วเราก็ให้มันกินนะครับผมพอมันร้องแล้วให้มันกิน แล้วก็ทำว่าหาตั๊กแตนอีกพอมันร้องแล้วก็ให้มันกิน ทีนี้นะครับนกมันจะจำนะว่าถ้าเราทำท่าหา เราทำท่าหาใช่ไหม พอเราทำท่าหา นกมันจะร้องทีนี้ไปสนามเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำท่าเดิมเลยนะครับ ก็คือท่าหาตั๊กแตน ทีนี้พอเพื่อนๆหาตั๊กแตนทำท่าหาตั๊กแตนมันจะร้องนะครับผม นี่คือมาผมสรุปให้ฟังนะนี่คือก็คือเป็นการ ยั่วตอนให้กินนะครับผมก็คือฝึกให้มันร้องก่อนกินอาหารนะครับผม เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นสุนัขตำรวจอะไรพอเขาฝึกให้มันทำได้แล้วก็จะให้อาหารนะครับผม ไม่ว่าเป็นปลาโลมาเป็นสัตว์อะไรก็ตามนะครับผม นกก็เหมือนกันนะร้องแล้วให้กินร้องแล้วก็ให้กิน แล้วมันจะติดเป็นนิสัยนะครับจนร้องเยอะร้องมาก ก็ว่าโอ้นกเป็นอะไรทำไมมันร้องเยอะจังก็เพราะเนี่ยเราฝึกนะครับผม เราฝึกให้มันร้องแล้วได้อาหารนะครับผม นี่ก็เป็น2สูตรที่เอามาฝาก FC ในช่องกันนะครับผม ลองนำไปใช้หรือว่าปรับเปลี่ยนยังไงหรือใครมีวิธีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับผมบอกคนที่ไม่รู้นะครับผม ออกตัวไว้ก่อน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเอามาฝาก2สูตรนะครับสวัสดีครับ